บ <coughs> มาพบกันหน่อยครับ ไม่ได้เจอกันอาทิตย์หนึ่ง มัวจะไปงานเดอะมอลล์โคราชนะ มา เรามาพูดคุยกันวันนี้นะ ธรรมดาภาษา คนทำไม้นะครับ คนเลี้ยงไม้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้สัญญาณเน็ต ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดจีจี้ผมหน่อยนะ ทักทายกันเข้ามาครับผม เมื่อวานก็ว่าจะขึ้นปรากฏว่าฝนตกหนักนะ นี่ก็อากาศอ้าวร้อนๆอยู่นะครับ โอ้ ร้อนจริงนะ ร้อนจริงร้อนจังนะครับ ไม่ได้มานานละอาทิตย์หนึ่งละ นะครับเดี๋ยวรอคนดูก่อนนะครับ ก็ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์เราไปอยู่ที่ เดอะมอลล์โคราชนะขนไม้ไป3เที่ยว3คันรถนะครับ รถผู้ทึบ ก็ไปเต็มเลยจัดเต็มคาราเบลนะครับ จัดเต็มคาราเบล แต่ตอนไปสนุกสนุกนะครับแต่ตอนกลับเนี่ยโคตรเหนื่อย เหนื่อยมากเหนื่อยมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ ก็ไปประกวดช้างขาวช้างเหลืองมานะได้ความรู้มาเยอะเลย นะครับ เต็มคาราเบล แต่ตอนไปสนุกสนุกนะครับแต่ตอนกลับเนี่ยโคตรเหนื่อย เหนื่อยมากเหนื่อยมากนะครับ นะแป๊บนึงนะครับขออนุญาตแชร์แป๊บนึงนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ ก็ไปประกวดช้างขาวช้างเหลืองมานะได้ความรู้มาเยอะเลยนะครับ โอเค เนี่ย2 3 4ผมได้มาใหม่อีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้จะหั่น คือ ช้างนะครับ ช้างเหลืองช้างขาวลายที่เขาประกวดกันน่ะเท่าที่ผมไปดูนะครับ แล้วก็ประธานชมรมให้ความรู้มานะครับ มันเห่าอะไรกันนักหนานะ คือลายอ่ะ คือความสมบูรณ์เนาะก็คือ มันมีเกณฑ์ตัดสินหลักๆอยู่5ข้อนะครับสำหรับช้างนะพวกบอลหูช้างด่างขาวด่างเหลืองนะแล้วก็ไม้ทางอื่นด้วยนะครับแต่หลักๆที่ผมประกวดก็คือช้างขาวช้างเหลืองนะ ช้างขาวส่งเฉพาะช้างขาวนะครับต้นที่ขึ้นภาพหน้าปกให้ดูนะครับ ผม ไม่ได้ส่งช้างเหลืองตอนแรกเตรียมไว้แล้วว่าจะส่งปรากฏว่า เอาขึ้นมาจากวงบ่อใหญ่อะแล้วก็ถ่ายใส่เข่งอะ ปรากฏว่ามันช้ำน้ำ ใบมันช้ำมันเสียฟอร์มก็เลยไม่ได้ส่งนะครับก็เลยไม่ได้ส่ง แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ หลักๆนะครับการประกวดช้างจะต้องเป็นไม้ที่สูงตั้งแต่40เซนขึ้นไปนะครับจะให้ดีคือ60เซนนะครับลักษณะไม้ฟอร์มเนี่ยต้องสวยกลึ่งนะครับก็คือลักษณะแบะออกอย่างนี้นะ โดยไม่เอียงหาแดดด้านใดด้านหนึ่งก้านจะไม่บิดนะครับนั่นก็คือการให้ฟอร์มไม้นะครับ สองก็คือลายความสมบูรณ์ของลายนะครับลายเนี่ยเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะว่าลายแบบไหนถึงจะดีนะครับ เสียงฝนแล้วนะ ปัดตัว นี่นะ ลายจะต้องเป็นประมาณอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกลายสเตียวากิวซ้อนลายนะลายซ้อนลายนะครับ ก็คือมีลายป้ายๆใหญ่ๆแล้วแล้วก็มีลายกระจายทับเข้าไปอีกนะครับลายแบบนี้จะได้คะแนนค่อนข้างสูงค่อนข้างเยอะนะครับเขาเรียกว่าเป็นความละเอียดของลายนะครับ ความสมบูรณ์ของไม้ ก็คือฟอร์มไม้บอกไปแล้วความสมบูรณ์ของไม้ก็คือจะต้องไม่มีตำหนิ นะครับเรื่องการช้ำน้ำไม่มีเรื่องลายแดงไม่มีเรื่องแมลงนะไม่มีรอยแทะรอยอะไรนะครับราสนิมก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็คือความสมบูรณ์ของไม้ เสร็จต่อไปก็คืออายุของไม้อายุของไม้เนี่ยก็คือความสมบูรณ์ของไม้นั่นแหละนะครับ นั้นหลักๆก็มี4ข้อ5ข้อนะครับ ลวดลายความสมบูรณ์ของไม้ การ รูปทรง ของต้นไม้นะครับ แล้วก็ อะไรอีกอะ ลวดลายไปแล้วเนาะ ความใหญ่ด้วยนะความสมบูรณ์ความใหญ่รูปทรงต่างๆนะครับมีเกณฑ์เขาให้อยู่นะครับ ก็เราไปประกวดมาได้อันดับ3นะ ไม้เรามันไม่เต็มฟอร์มก็ขาดไป2ใบนะครับก็คือไม้มันจะโหว่ไปใบหนึ่งนะครับเนี่ยลักษณะฟอร์มน่ะ ฟอร์มเนี่ยมันจะต้องกลมนะครับกลมหมดนะลักษณะใบอย่างเงี้ยก็คือขาดใบด้านเนี้ยใบหนึ่งนะครับขาดด้านนี้ใบหนึ่งนะ ใครครับแล้วกดพิมพ์ทักทายเข้ามาหน่อยนะกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามพิมพ์กันเข้ามานะครับ นะ สำหรับคนที่จะเลี้ยงไม้ประกวดสายประกวดนะครับก็เลี้ยงประมาณนี้เลือกลายประมาณนี้นะประมาณนี้ลายประมาณนี้ลักษณะแล้วสีอ่ะคือต้องเข้มชัดอย่างเนี้ยคือไม้มันไม่ได้โดนแดดเนาะมันต้องไปไล่แดดไปอะไรก่อนนะครับ ต้องไปไล่แดดนะครับ มา โอเค ได้ยินกันไหมเสียงฝนดังป่ะ เสียงฝนดังไปไหมพี่ ฝนตกอีกแล้วอีกแล้วนะครับต้องใช้คำว่าอีกแล้วนะ เสียง ไม่ได้ยินเสียงฝนเหรอ ไม่ได้ยินใช่ไหม ได้ยินเสียงฝนนะ เสียงฝนดังไหม ได้ยินกันไหมเสียงฝนดังนะ <laughs> เอา มา เอาไอ้นี่หน่อย กระปุกน้ำยา กระปุกยาป้ายอ่ะ <laughs> น้องฝ้ายบอกได้ยินเสียงฝน โอเค โอเค อ่ะ วันนี้ ผมจะหั่นอันนี้นะไอ้หนูเอานี้อ่อยพ่อหน่อย เดี๋ยวไม้บอกเอากระบะขึ้นมา วันนี้ผมจะหั่นกวักเหลืองสามสีเหลืองสามสีนะ กวักโพด่างเหลืองสามสีนะมาดูกันเลยครับหั่นแบบไหน นะอยาก F เลยนะยอดละไม่กี่บาทหรอกครับหลักร้อยนะ หั่นสดให้ดูเลยนะครับอันนี้ไปตากฝนเลยลูก ฟัง เสียดายนะตัวเองเตรียมไม้ไว้อย่างดีปรากฏไม่ทัน ก็ได้ประสบการณ์ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ คนเรามันต้องไขว่คว้าหาความรู้นะครับ เพิ่มเติมไปเรื่อย บางทีเราเข้าไปประกวดเราก็ไม่ได้หวังรางวัลหรืออะไรนะครับแค่สร้างสังคมนะให้คนรู้จักแค่นั้นเองนะครับ อันนี้กำลังรื้อนะครับ วันนี้ผมจะทดลองหั่นนะครับ สวัสดีครับพี่วัด ใช่ใช่ ตายตอนแรกว่ามันไม่ตกอ่ะพอเราขึ้นไลฟ์มันก็เลยตกเลย <laughs> เดี๋ยวนะกำลังรื้อนะ คือขายใหญ่ๆอย่างนี้ขายยากเนาะบางทีคนเขาอะไรอ่ะ ไม่พองบประมาณนะเราก็หั่นเลยทำจำนวนไปเลยนะครับจบ สังเกตนะครับว่า สังเกตนะว่าอันเนี้ย ฝักใบพลูผมบอกหลายทีแล้วนะว่า ถ้าเราไม่หั่นหรือไม่ยกยอดหรือไม่แยกยอดยอดเขาจะฝอยออกมาอย่างนี้นะครับ ฝอยออกมาเป็นตาแบบเนี้ยถ้าบางคนชอบให้มันฝอยๆใบมันฝอยๆอ่ะก็ปล่อยไว้เลยไม่มีปัญหาอะไรแล้วเราก็พยายามถมโคนเอาไว้นะครับถมโคนดินอ่ะ ถมโคนดินแบบเนี้ยให้มันถมเง่าไว้นะครับ แต่ถ้าบางคนซีเรียสอยากได้ใบใหญ่ๆฟอร์มใหญ่ๆเราต้องหั่นออกนะครับ มาเริ่มหั่นกันเลย อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีด แล้วก็ปูนแดงนะยากันเชื้อราอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็น้ำยาเร่งรากนะ เนี่ยพอหมดหนาวแล้วฝนก็มาเลยนะครับตั้งตัวไม่ทันเลยนะ อากาศแบบนี้อันตรายต่อต้นไม้นะครับ อันตรายต่อต้นไม้ เพราะฉะนั้น ตัวที่ช่วยปรับสภาพของต้นไม้นะครับความสมดุลของต้นไม้นะผมใช้ซิงค์นะในการฉีดนะ ZN นะพยายามฉีดกันนะครับ หั่นเลย มา หั่นพยายามอย่าให้โดนตานะครับตัดแต่ยอดออกมาก่อนนะ อุ้ย อ๋อไม่โดนไม่โดน นึกว่าโดนตาไม่โดนนะ เนี่ยนี่ยกยอดมาแบบนี้นะครับคราวนี้ บางคนแพ้นะครับแพ้ก็ใช้ ถุงมือกันหน่อยนะผมอะแพ้ยากนะครับ ส่วนใหญ่ผมใช้สดๆเลยนะครับ มาหั่นให้มันมีติดเนื้อแบบนี้นะครับ นี่หั่นให้มีติดเนื้อแบบนี้อันนี้ยอดฝอยมาแล้วนี่เห็นไหมยอดฝอยอันนี้ตาเห็นไหมเนี่ยตากำลังแทงอยู่นี่หนึ่งสองตานะเห็นเนี่ยนะครับ โอ้ฝนตกแรงมากเลยได้ยินกันเนาะ ไม่รู้อะแข่งกับฝนแล้วผมอะ พอเลื่อนลูกค้ามานะเมื่อวานแล้วนะเลื่อน FC มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ วานจะขึ้นฝนก็ตกแรงเงี้ยเลยไม่ได้ขึ้นนะ อันนี้สังเกตนะว่ายอดอ่ะมันเบียดกันเราพยายามแซะนะครับขอให้ติดเนื้อน้ำตาลหน่อยเดียวนะครับมันก็สามารถสร้างรากได้แล้วนะ นี่เห็นไหม เดี๋ยว โห เราจะสู้ฝนได้ไหมเนี่ยลมหวนด้วย โทรศัพท์จะเปียกแล้วนะ ผ่านะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่อ่ะหั่นให้ติดชิ้นเนื้อแค่นี้นะ อันเนี้ยผมยอดแยกยอดได้ใหญ่ๆ5ยอดนะครับ ยอดละ400ก็ 2,000 แล้วเนาะอ๋อฝนตกใจ เอาร่มมาให้หน่อย ไปดีกว่าพี่ไม่ไหวแล้ว ฝนสาด ไปแล้วไปแล้ว